โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Super Sus อีกแล้วนะครับก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเป็นอัปเดตของการแบบว่าอัปเดตไปเยอะมากเลยนะก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแต่ว่าอย่างแรกวันนี้เรามาดูอันนี้ก่อนนะครับเป็นการอัปเดตของชุดมาใหม่นะเป็นสำเนียงเสียงฟินิกซ์นี่นะครับก็จะมีเป็นตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้ชายนะมี2คนมี2ชุดนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูรางวัลก่อนรางวัลตัวผู้ชายจะเป็นท้องฟ้าเจิดจรัสนะครับ นี่ตอนนี้เกมซุปเปอร์ซัดก็จะไปทางแบบกระบงกระบี่แล้วนะ ก็จะเป็นแบบจอมยุทธแบบกำลังภายในแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค นี่ หน้าแบบนี้มันคล้ายๆกับอันนี้เลยนะซุงจินวู ประมาณนั้น นี่ต่อไปก็จะเป็นชุดของผู้หญิงนะครับก็จะเป็นท้องฟ้าสีคราม ฮันนะ ดูทรงนี้หน้าก็เหมือนกับแบบตัวนาจาเลยนะครับ ใครเคยดูนาจาบ้าง ก็หน้าคล้ายๆนะแต่ว่าแม่นางคนนี้หน้าขาวนะครับ หน้าขาวจ้วะเลยใส่เมคอัพเยอะไปหน่อยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่า ขาวจริงอะทุกคนดูอะให้ทุกคนดูอะมันขาวหรือเปล่าแล้วก็จะมีกุญแจนะครับเป็นกุญแจฟินิกซ์299กับ99ก็จะเป็นร่มนะครับเป็นร่มแบบจีนนิดนึงนะ ก็อาจจะออกแนวศิลปะนิดนึงท่าเต้น โอเคต่อไปก็จะเป็นท่าการโจมตี นี่ อย่างที่ผมบอกนะครับไปทางกระบงกระบี่ซะแล้วก็อย่างแรกเรามาดูรายละเอียดก่อนนะครับเมื่อเรามาชมหน้านี้นะครับเราก็จะได้กุญแจตรงนี้มาอีกประมาณ180นะครับเพื่อเปิดลุ้นรับ3ไซส์2 skin แล้วก็จะเป็นร่มนะเมื่อเราเปิดกล่องตรงนี้ครบนะครับนี่เปิดกล่องตรงนี้ครบจนถึง300นะก็จะได้เพิ่มมาอีกประมาณ30ชิ้นนะครับก็จะประมาณนั้นทุกๆการสุ่ม10ครั้งรับประกันของระดับ Epic หรือสูงกว่า ว้าวโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มตู้นี้ดูนะครับก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับก็ผมก็มีโปรโมชั่นหรือว่ามีเว็บเติมเกมดีๆจะมาแนะนำนะครับ CoCodp บริการเติมเกม Super Sus ที่ผมไว้วางใจสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง CoCodp ยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายเช่น Mobile Legends Genshin Impact PUBG Mobile Honor of King เป็นต้นหรือจะเป็นบริการเติมเหรียญไลฟ์สดเช่น Bigo Live Poppo Live Nimo TV เป็นต้นใช้เพียงแค่เลข UID ในการเติมเท่านั้นและ CoCodp ยังมีฟังก์ชันให้เลือกเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับเติมให้คุ้มเติมให้ฉลาดต้องที่ CoCodp เท่านั้นเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูนะครับตอนนี้ผมมีเหรียญสุ่มอยู่ตรงนี้193นะ190ก็จะประมาณ 1,900 ดาวนะเดี๋ยวมาดูว่า 1,900 ดาวเนี่ยผมจะเปิดได้อะไรบ้างนะทุกๆการสุ่ม10ครั้งจะการันตี1ครั้งนะอ่ะไปดูของฟรี
Okay.
ปึ๊บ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 ของการันตีครับได้รับเป็นอะไร ได้รับเป็นยามรุ่งอรุณโอเคเหมือนจะเป็นบัตรนะแล้วก็ได้กุญแจมาเยอะมากๆนะครับกุญแจก็จะมาคูณอยู่ตรงนี้อุ้ยผมจะเปิดได้แล้วทุกคนไปอีก10ครั้ง มาได้อะไรปั๊บโอ้ยได้บัตรมาเหมือนเดิมเป็นการ์ดพื้นหลังนะเวลาเราจะเข้าเริ่มเกมอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นฉากโหลด ของฟรีครั้งสุดท้ายที่ผมสะสมมา เราได้อะไร ปั๊บ เหมือนเป็นฉากหลังนะ เหมือนเป็นภาพปกข้างหลังครับอีกนิดเดียวจะเสียไปอีก470ดาวทองนะครับไปเลย การันตีของระดับ epic มา1ชิ้นอะไรบ้างปั๊บ โอ้ยเป็นอีโมจิครับกินไป470ดาวทองเลยอีโมจินี้อุ้ยผมเปิดกล่องพิเศษได้แล้วว่ะทุกคนมาเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าผมจะได้อะไรนะขอให้ไม่ได้ร่มก็พอขอให้เป็น skin อย่างน้อยผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะ ขอสักหนึ่ง skin นะเปิดครับ open โอ้จงมา <laughs> ทุกคน โอ้ยผมได้ร่มมา ได้มาอีก30มันก็จะตรงกับหัวข้อที่3เลยนะครับถ้าเราเปิดกล่องฟินิกครบนะครับเราก็จะได้กุญแจเพิ่มมาอีก30ดอกนะไหนๆก็ไหนๆละผมว่าผมต้องได้สัก skin อะผมต้องได้สัก skin นะทุกคนไปอีก600ปื้ยไปกดไปผมต้องได้เฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยครั้งนี้ได้ไวครั้งนี้ได้ไว อันนี้ไม่ใช่การันตีนะครับทุกคนครั้งนี้ได้ไวเป็นเหมือนท่าการโจมตี มาการันตี อ้าว ไม่มีการันตีเหรอ ก็สุ่ม10มันได้การันตีนี่โอ้ยอ่ะ600 600แต่ว่ามันยังไม่ได้ของซ้ำเลยนะทุกคนก็ดีอยู่จากตรงนี้มันไม่ได้ของซ้ำ มาแล้วครับ ของซ้ำ ของซ้ำหรือเปล่าวะหรือว่าไม่ใช่ ไม่น่าใช่มั้ง หรือว่าใช่แล้ว โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมี2อันไหนขอดูรางวัลก่อนอ๋อมันมีปก2อันครับไม่ใช่ของซ้ำอุ้ยมาว่ะทุกคน อ๋อได้เป็นกระบงกระบี่ครับวิชาดาบล่องหน โอเคอย่างน้อยผมต้องได้ชูดาทุกคนไป อุ้ยมาครั้งนี้มาไว ได้เป็นนี่คุยละ ไม่รอดแน่ทั้งหน้าไม่รอดแน่ไม่กระเป๋าก็ท่าเต้นอะไปต่อกันเลย มาได้อะไรครั้งนี้ต้องเป็นกระเป๋าแน่นอน ท่าเต้นท่าเต้นมาแล้วเว้ยท่าเต้นมาแล้วเว้ยทุกคนเหลืออีก60ครับไปลุยกันต่อตอนนี้ดาวยังเหลือผมไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่แล้วนะโอเคกระเป๋ามาละทุกคน อันนี้ผมไม่ดูแล้วนะเฮ้ย ครบแล้วทุบแล้วทุกคนผมได้1 skin มาแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันเสียดาวไปเท่าไหร่นะแต่ว่าตอนนี้เราได้1 skin มาแล้วครับทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดดูผมจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ว่าส่วนมากผมอยากได้ผู้ชายมากกว่านะรู้สึกว่ามีดาบข้างหลังมันเท่ดีนะ โอเคป่ะ ผู้ชาย
Hello.
ได้เป็นผู้หญิงมาครับทุกคน แม่นางขาวจั๊วะ แม่นางหน้าขาวจั๊วะนะมาได้เป็นผู้หญิงมาก็ถือว่าเราได้รับรางวัลมาแล้วนะทุกคน โอเคก็ถือว่าดีถือว่าดี นี่ได้รับอย่างน้อยก็ได้รับมา1 skin นะทุกคนก็กิจกรรมนี้ผมคิดว่า มันดีนะเพราะว่ามันได้กุญแจมาอีก30แล้วก็ของรางวัลที่ผมได้มันไม่ซ้ำกันเลยทุกคนตอนนี้อันนี้ผมได้ไปแล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้วอันนี้ก็ได้ไปแล้ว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 แล้วก็ท่าเต้นได้ไปแล้ว อันนี้ก็ได้ไปแล้วยกเว้นตรงนี้ที่ยังไม่ได้ผมว่าถ้าครั้งหน้าที่ผมจะสุ่มอ่ะผมได้อันนี้แน่นอนแล้วก็ ถ้ามันเป็นของซ้ำใช่ไหม มันจะออกเป็นกุญแจแทนถ้าออกเป็นของซ้ำอ่ะมันจะออกเป็นกุญแจฟีนิกซ์แทนนี่ไงรางวัลข้อที่6ครับรางวัลซ้ำจะถูกดัดแปลงเป็นกุญแจฟีนิกซ์โดยอัตโนมัติแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เป็นกุญแจฟีนิกซ์อันไหนนะไม่3อันก็5อันนะครับเพราะว่ากุญแจฟีนิกซ์นี้ก็มันก็ต้องสุ่มอ่ะว่าได้กี่อันเพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่บอกนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอเคก็จะประมาณนี้ตอนที่เราสุ่มมันมี 9,000 กว่าใช่ไหมตอนนี้ลดมาเหลืออีกประมาณ 5,200 ผมก็เสียไปประมาณ 4,000 มั้งไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับว่าผมเสียไปเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนั้นเดี๋ยวลองไปแต่งชุดดูว่ามันจะเท่แค่ไหนในชุดของผมมีไหนหน้าชุดเซ็ตอ๋อนี่เจอแล้วครับ แม่นางท้องฟ้าสีคราม นี่ก็คือชุดนะครับโอ้เราไปนั่งอะไรตรงข้างล่างวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เด้งขึ้นมาแล้วครับนี่แม่นางกับเก้าอี้น้ำแข็ง วอเซน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแบบสุ่มเล่นๆเฉยๆนะครับก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะเปิดกล่องหรือว่าสุ่มกล่องหรือว่ากิจกรรมนี้นะครับก็มาดูคลิปนี้กันได้นะครับมาดูเป็นแบบแนวทางนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ